ครับ สวัสดีครับ พบกับผมSteveAob เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาตรงที่ประกอบนะฮะ วันนี้เราจะแปลงร่างเป็นช่าง 1 วันนะฮะ เราจะมาประกอบไฟราวข้างรถบรรทุกนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะประกอบได้ไหมเนี่ย ประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ นี่เลย นี่ยังไง อันนี้จะเป็นไฟราวข้างรุ่น Time Stone นะฮะ จุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีหมวกแบบนี้เลยนะครับ แป้นก็เป็นสแตนเลส 304 นะฮะ ตัว body นี้ก็จะเป็นตัวชุบโครเมียมนะครับผมเป็นไฟตัวไฟก็เป็น LED นะครับ เป็นไฟราวข้างของรถบรรทุกนะฮะ อันนี้เป็นใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ กว่าจะมาเป็นชิ้นเนี่ยให้กับลูกค้าทุกท่านเนี่ยเขาทำกันยังไงยากง่ายขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบให้ดูนะฮะ ก่อนอื่นสิ่งที่ใช้ในการประกอบนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะ นี่อย่างแรกปึ้ง เป็นสว่านแบตเตอรี่นะฮะของ Makita นะครับผมตัวนี้ก็ Makita ต้องเข้าแล้วผมว่า <laughs> เขาไม่ได้ให้โปรโมทนะโปรโมทให้เขาก่อนนะ เราใช้ Makita หมดเลยนะเนี่ย ในบริษัทเราใช้ Makita หมดเลยนะฮะต้องเข้านะต้องเข้านะฮะตัวที่ 2 นี่ก็จะเป็นแป้นนะครับ Stop Lamp Stainless นี่เลยนะฮะอย่างดีนะฮะ304นะเราใช้แต่สแตนเลสอย่างเดียวไม่ใช่เหล็กชุบโครเมียมนะครับที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นนี่ไฟนี่อันนี้เขาลือมาให้แล้วนะ เนี่ยไฟพวกนี้เห็นไหมนี่ไฟนะฮะเนี่ยอันนี้หมวกของเขาเป็นชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยมีน็อตผู้น็อตเมียนะเนี่ยเห็นไหมเป็นกล่องเลย น็อตผู้น็อตเมียอย่างเงี้ย เดี๋ยวประกอบอย่างเดียวไม่พอนะ ทีมงานเขา challenge ผมมาว่าต้องมาแข่งกับช่างเลย แล้วช่างก็ไม่ใช่ใครอื่นนะ ถ้าใครติดตามช่องของเรานะครับ ก็คนที่แต่งโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้
<laughs> นะฮะผมจะแข่งกับเขานะครับ3แป้นนะฮะแป้นสแตนเลส3แป้นนะครับใครเสร็จก่อนนะครับ รู้ว่าใครจะมืออาชีพประกันนะฮะ3แป้นนะครับจับเวลาไหม <laughs> ไม่ต้องจับหรอกมั้งเอาแค่ธรรมดานี้ก็แย่แล้วนะโอเคนะครับเริ่มเลยไหมครับโอเคเริ่มเลยนะครับ3 4เอ้าไปเลย นะฮะเอาส้มกับแดงนะ ส้มก่อนแดงก่อนนะครับอันนี้ฮะ ช่างเขาไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นะฮะของผมนี่ก็เร่งอย่างเร็วนะฮะ นะได้ไหมวะ <laughs> มา น็อตเข้าตัวแรกครับ ฮะ ช่างโกโกวาของเรานะครับ ก็กำลังต่ออย่างขมักเขม้นนะครับ ต่ออย่างรวดเร็ว เห็นไหม ของผมก็โอ้โหมือเป็นระวิงตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ นี่ฮะโอ้โหตายทันไหม นี่ฮะ นี่ สว่านเขาดีนะครับมากีต้า โอ้โห <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นนะ ลนนิดหน่อย นะฮะกำลังเร่งเลยด้วยความใจจดใจจ่อโอ้ย ไม่ได้ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> มือไม้สั่น เฮ้ยโกโกวามันไม่พูดเลยว่ะ เออ ไอ้โกโกวามันไปแล้วอะ <laughs> สู้ไว้สู้ สองตัวแล้วว่ะ สอง <laughs> ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรามือใหม่ออมมือให้เขาก่อน <laughs> นี่กว่าจะเป็น Time Stone นะครับ1คู่เนี่ยโอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะผมบอกเลยนะฮะบอกเลยว่าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะฮะสำหรับเนี่ย Time Stone แป้นสแตนเลสนะบอกเลยว่าแป้นเลสน่าจะมีที่เราที่เดียวนะในราคาสุดคุ้มเลยเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเป็นไงฮะเท่ๆเลยนะฮะวันนี้ก็1วันครับเรามานั่งประกอบดูฮะจะทรมานขนาดไหนนะครับคราวหน้ามีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับยังไงฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเราจะพยายามผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับสนุกๆนะครับยังไงช่วยแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับเราจะเข้าไปดูทุกคอมเมนต์เลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ